นกแอร์นะครับ จะอยู่ที่ประตูทางออก ขาออกนะครับที่ 6 <coughs> ประตูผู้โดยสารขาออกช่องที่ 6 นะครับ ก็อยู่ประมาณท้ายๆนิดหนึ่งครับ ก็ ตอนเข้ามานะครับ เราก็เอากระเป๋าเฉพาะที่โหลด ที่จะต้องโหลดใต้ท้องนะครับ เอาใส่ ให้เขาติด label ว่าตรวจสอบแล้ว เช่นพวกตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นก็มา Check in ไปนะครับ ก็เห็นบรรยากาศที่สถานีขนส่งดอนเมืองครับ ผม MrHotsia ที่สนใจครับ ไม่ได้ขึ้นเครื่องของสายการบินนกแอร์นานมากแล้วนะครับ ก็ กลับมาใช้บริการอีกครั้งนะครับ เพราะราคาของนกแอร์กับแอร์เอเชียนะครับ ถ้าเกิดจองล่วงหน้าประมาณ 2-3 เดือนเนี่ย ราคาพอๆกันนะครับ ราคาพอๆกัน บางครั้งแอร์เอเชียถูกกว่านิดหน่อยนะครับ แต่ถือว่าโอเคนะครับ พอๆกัน เจอต่อใจกับ MrHotsia ครับ เดี๋ยวมาดูว่าบริการของนกแอร์เป็นยังไงบ้างนะครับ